สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ที่เจ๊จะเอาคาถามาฝากเพื่อนๆ คลิปแรก บางคนเขาฟังไม่เข้าใจ เพราะเจ๊พูดใต้ เจ๊ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเจ๊จะพูดเป็นภาษากลางให้นะคะ แต่เจ๊ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อาจจะมีทองแดงบ้าง ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยก็แล้วกันค่ะ คลิปนี้เจ๊จะเอาคาถามหาเสน่ห์นะคะ มากวาด เสริมบารมีให้กับตัวเรา ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครทักนะคะ เราท่องทุกๆเช้าก่อนออกไปทำงาน ก่อนออกไปค้าขาย ก่อนออกไปเที่ยว ก่อนออกไปไหนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ให้เราท่อง ถ้าจะให้ดี ก็เสกใส่แป้งเลยค่ะ เสกใส่แป้ง เอาแป้งเทใส่ฝ่ามือ แล้วเราก็ว่าคาถานี้สามจบ แล้วเราก็เป่า แล้วเราก็เอามาทาหน้านะคะ มีข้อแม้อยู่ว่า เวลาทาแป้งนะคะ ห้ามทาลงล่างแบบนี้นะคะ ให้เราทาขึ้นบนแบบนี้ค่ะ เวลาเราทาแป้งให้เราทาขึ้นบนนะคะ อยากได้แล้วยังคะเพื่อนๆ เอากันเลยไหมคะ จดนะคะ หรือไม่ก็จำก็ได้ดูคลิปเจ๊บ่อยๆก็แล้วกันค่ะ คาถาก็มีอยู่ว่า นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโม พุทธายะ นะอ่อนใจรัก โมชักนำมา พุทธสวมโกฏ ทายอดเสน่หา ยะเช็ดน้ำตา ร้องไห้มาหากู อะอาอิอีอุอู สวหะ นิมิตตัง มานี้เร็ว มาเอหิ เอหิ แค่นี้แหละค่ะ ถ้าเจ๊เจ๊จะชอบ เสกใส่แป้งนะคะ เสกใส่แป้งแล้วก็ วาด เอาแป้งวาดสามจุบ วาดสามจุบแล้วก็เอามาทาหน้า นี่ไม่จำเป็นต้องต้องเวลาออกไปไหนนะคะ เวลาเราอาบน้ำเวลาเราอาบน้ำ เราก็ทาแป้งได้ นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้อง ต้องเฉพาะเวลาไปทำงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ใช้ได้ค่ะใช้ได้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำทาแป้ง นะคะเพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ ใครที่ว่าเพื่อนไม่ค่อยชอบขี้หน้า เพื่อนไม่ค่อยอยากคบ เพื่อนไม่ค่อยอยากคุย ก็ลองดูหลังจากที่ เราใช้คาถานี้แล้ว ว่าชีวิตเราเปลี่ยนไหมคะเพื่อนที่ว่าไม่เคย อยากคุยกับเรากลับมาดีกับเรา ไหมคะ เราลองดูนะคะเราสังเกตดูนะคะ เราลองสังเกตดูนะคะเพื่อนๆ คาถานี้เจ๊ก็ได้มาจากคุณยายเหมือนกันค่ะ คุณยายท่านเป็นหมอดูนะคะ ท่านได้ให้ไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่คาถานี้สมัยที่ ท่านยังเป็นสาวๆอยู่เลยค่ะ ตอนที่ท่านเสียชีวิต ท่านก็อายุเก้าสิบสี่แล้วนะคะ ท่านได้ให้เจ๊กล้วยไว้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กล้วยจะนำมาฝากเพื่อน เรื่อยๆนะคะ เป็นคลิปๆเป็น อี พี อี พี ไปนะคะ ถ้าเพื่อนชอบเพื่อนก็ สามารถเป็นกำลังใจให้เจ๊ได้นะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ